สวัสดีครับ BM Lolly ซักแห้งแบรนด์เนมหรือซักแห้งแบรนด์เนม .com นะครับผม คือวันนี้จะมาพูดเรื่อง สปารองเท้า นี่นะฮะรองเท้าที่เรามีตอนนี้จะมีรองเท้าหลุยสองคู่ รองเท้าหลุยคู่นี้ มันไอตรงตัวถ้าใครซักไม่เป็นเนี่ยผมบอกเลยหรือสปาไม่เป็นเนี่ย สีจะตกลงมาเลยตรงตัว อะไรนะตัว เขาเรียกว่า <coughs> ตัวพลอยตรงนี้ฮะมันจะตกลงมา ตกใส่ทั้งตรงเนี้ย ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นพับเป็นหนังแล้วก็มีพลอยอยู่เหมือนกันแล้วมันก็จะซึมเข้าไปข้างในนี้แล้วสำคัญคือตรงนี้ครับมันเป็นกำมะหยี่ แล้วถ้าเกิดมันไปซึมใส่กำมะหยี่นี่เลิกกันเลย นะฮะไปทำของลูกค้าเสียนี่เลิกกันเลยนะครับผม เนี่ยครับตอนแรกนี่ของลูกค้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าลูกค้าไปทำสปาที่ไหนมาไม่รู้ตรงนี้ก็มีเป็นรอย เหมือน เป็นสีแดงๆเนี่ยมันละเลื่อละเลื่อละเลื่อเข้าไป เนี่ยฮะมันเป็นสีแดงละเลื่อละเลื่อเข้าไปเราก็เอาออกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่ก็เตรียมที่จะส่งแล้วนะครับ แล้วก็คู่นี้สีดำสีดำก็เหมือนกันฮะแต่ว่าจะตกน้อยกว่าเราจะเห็นน้อยกว่าเห็นได้ชัดน้อยกว่าแต่ตกเหมือนกันครับ นี่ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้ว นี่ฮะ ทำความสะอาดทั้งข้างในข้างนอกแล้วก็ ยันพื้นรองเท้านะฮะ สำคัญพอทำความสะอาดเสร็จก็เอามาอบโอโซนต่อนะครับผมโอเคถ้าใครต้องการจะใช้ใครต้องการจะซักแห้งแบรนด์เนมทุกชนิดนะครับผมแบบมีรับประกันก็ติดต่อได้ที่ 0831376969 นะครับผมถามว่าร้านเราเนี่ย ก็ราคาผมไม่รู้นะว่าจะแตกต่างกับร้านอื่นไหมมาตรฐานเดียวกันไหมแต่มาตรฐานร้านผมเนี่ยมีรับประกันครับ ถ้าต้องการ ความเร็วความพึงพอใจความอะไรเราคุยกันก่อน นะฮะมาตกลงว่าเราจะวันไหนเวลาไหนและ ต้องการใช้ด่วนไม่ใช้ด่วนต้องการจะให้ซีลไหมหรืออะไร ครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ